All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถบัสชีวิตติดรถนะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่เพชรบุรีเพชรบุรีนะครับเพชรบุรี มาดูที่ของลูกพี่นะครับ พี่อนันต์นะครับ เนี่ยมีใครอยากได้ไหมครับ คันละห้าร้อย <laughs> เท่าแก่เท่าแก่จะขายหรือเปล่าคันละห้าร้อยนะครับ เนี่ยครับชีวิตหลังจากโควิดนะครับ ประมาณสองปีสองปีได้ไหม ก็ก็กำลังจะเข้าเข้าสองปีใช่ หลังจากที่รถจอดนิ่งๆกันมานะครับเท่าแก่ก็มาทำไร่แบบนี้นะครับเท่าแก่อนันต์นะครับ เนี่ย ที่เจ็ดร้อยไร่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเดินให้ดู แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกียร์นะครับ เกียร์ฟูลเลอร์กับเกียร์อีตันนะเห็นเห็นแบบในคอมเมนต์มาว่าผมขับเกียร์ฟูลเลอร์อีกคนบอกขับเกียร์อีตันเดี๋ยวเรามีคำตอบคร่าวๆมาให้ดูนะครับ จะได้ไม่เถียงกัน <laughs> บางทีผมก็รู้แล้วแหละ แต่ว่าผมขี้เกียจตอบลงไปในคอมเมนต์นะครับ กลัวทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็ความเข้าใจของคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีเราก็อยู่กับกับสิ่งสิ่งนั้น เราก็คิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งสิ่งนั้น ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ เราสามารถเข้าใจได้ทุกอย่างนะครับ เพราะแต่จริงๆแล้วเราอ่ะสัมผัสมันอยู่ทุกวันนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูนี่ก่อน
Okay.
ตรงนี้จะเป็นที่นะครับเจ็ดเจ็ดร้อยไร่นะครับ เนี่ยครับ ล้อมรั้วไปเลยนะครับ หลังจากรถบัสจอดมาปีกว่า ซึ่งทางพี่อนันต์นะครับ เป็น เท่าแก่รถบัสนะครับ ก็ได้ออกไปใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ด้วยตัวคนเดียว มีรถไถไถปลูกที่ปลูก มันปลูก ตอนนี้กำลังจะเห็นจะปลูกทุเรียนอีกยี่สิบไร่ แล้วก็ปลูก น้อยหนาปลูกอะไรของแกไปแล้วแหละครับ แกบอกว่าชีวิตพี่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละ แล้วก็รถบัสมีงานก็ไปมั่งนะครับ หรือมีใครอยากจะขับไหมพี่นันบอกหาคนขับอยู่ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศรอบๆโอ้สวยงามมาก ตรงนู้นจะเป็นแก่งกระจานนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นแก่งกระจาน แล้วก็มีลมพัดมาจากทางพม่าบรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อคืนผมนอนเต็นท์กันโอ้โหบรรยากาศ ดีมากห่มผ้าเลยครับพัดลมไม่ได้เปิดเลยครับ สวยงามครับผม นี่แกก็จะมาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ตอนนี้แกกำลังสร้างของแกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ทำของแกไปเรื่อย เดี๋ยวแกก็ต่อไปเรื่อยนะครับ เนี่ยเผื่อมีใครสนใจคันนี้ป่ะ <laughs> วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์ รถในตำนาน อืมห้าร้อยเราไม่ขายนะครับ เราขายสามร้อย <laughs> ว่าไปเขาขายกันห้าหกหมื่น โอเค นี่ครับ แกก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย มีหมาสองตัว มาจากไหนไม่รู้หมา <laughs> มีรถไถ มีรถเดี๋ยวรถไถเข้าไปข้างในแล้วนะสองสามคันแล้วนะครับ เข้าไปไถที่ เดี๋ยวดูชีวิตเท่าแก่เท่าแก่รถผม <laughs> เป็นไงพี่ สุขสบายดีไหมครับ
สบายเรื่อยๆ
สบายดี ภาษีรถนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยประกงประกันเนี่ย หยุด
หยุดยาว
หยุดยาวแล้วเขาหยุดให้เราไหมครับ
ไม่หยุดครับเหมือนเดิมครับ
ไม่หยุด
แต่เราต้องหยุดตัวเองครับ
ต้องหยุดตัวเองแล้วหาเงินไปจ่ายด้วย โอ้ แย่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 เอาวันนี้เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำอะไรทานกันนะครับ นี่ ผัดเผ็ดหมาปู โอ้ หมูป่านะครับผม เดี๋ยวตอนนี้กำลังเคี่ยวอยู่ทำไมกล้องไม่สวยเลยอ่ะ อืมขอสปอนเซอร์ใจดีซื้อกล้องให้สักตัวเลย <laughs> เนี่ยครับใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ แกก็อยู่ของแก แกชอบบรรยากาศของท้องไร่ท้องสวนอย่างเงี้ยนะครับ เวลามีรถบัสมีงานแกก็เอาไปขับ แกก็ไปวิ่งอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยมีครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้จอดที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเรื่องเกียร์นะครับ ผมว่าเกียร์ฟูลเลอร์เกียร์อีตันเนี่ย บางคนบอกเฮ้ยผมขับเกียร์ฟูลเลอร์เอ้ยผมขับเกียร์อีตันอ่ะเดี๋ยวเรามีคำตอบ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคำตอบเนี้ยเป็นคำตอบคร่าวๆนะครับ ไม่ไม่ใช่คำตอบที่แบบว่าวิชาการอะไรมากนะพี่เนาะแบบเราแบบบอกแค่แบบให้รู้อะครับว่าเออมันแยกกันแบบไหน เอาแค่กอไก่ขอไข่ ช่องผมไม่เน้นอะไรที่มันแบบว่าปวดหัวนะครับ ไม่ต้องไปไล่เรียงว่าโอ้โหเกียร์ซีรีส์นี้มันต้องเป็นแบบนี้มันทดรอบเท่านี้อ๋ออันนี้ทำไม่เป็นครับ
Okay.
ผมผมผมก็ตอบไม่ค่อยอยากตอบแบบนั้นเดี๋ยวเถียงกัน โอเค เดี๋ยวเราไปถามเถ้าแก่นันนะครับว่าเกียร์มันต่างอีตันกับฟูลเลอร์มันต่างกันไหม แล้วมันมีกี่ยี่ห้อนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปตอบเดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วอาหารชาวไร่ น่าจะเป็นจอนหนุ่มชาวไร่ เถ้าแก่ผมก็กิน <laughs> โอเค เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบกันนะครับ จากหลังเราทานข้าวอิ่มแล้วครับผมมาถามเสี่ยอนันต์นะครับว่า เกียร์ฟูลเลอร์เกียร์อีตันเนี่ย ที่เห็นเป็นบางคอมเมนต์นะครับเข้ามาถามบางคนบอกว่าผมขับเกียร์ฟูลเลอร์บางคนขับเกียร์อีตันเนี่ยมันต่างกันไหมครับพี่
ไม่ต่าง
ครับ
มันคือเกียร์เดียวกัน
เป็นเกียร์เดียวกัน
อ่าอีตันอีตันเป็นยี่ห้อเกียร์
อ๋ออีตันนี่เป็นยี่ห้อ
อ่ายี่ห้อเกียร์ผู้ผลิตเกียร์
ครับ เป็นผู้ผลิตครับ
อ่าผู้ผลิตระบบฟูลเลอร์เกตฟูลเลอร์
ครับ
คือระบบ low high ในรูปเดียวกัน
ระบบ low high ในลูกเดียวกัน
อ่านี่คือระบบทำงานของเกียร์ฟูลเลอร์
ครับ อ๋อ ก็เปรียบเทียบง่ายๆคืออ่าอีตันเนี่ยถ้าเปรียบก็คือยี่ห้อเอาเปรียบเทียบเป็นโตโยต้าเป็นยี่ห้อโตโยต้า ฟูลเลอร์นี่เป็นเป็นเป็นรุ่นเป็นแบบอ่าเป็นรีโวหรือวีโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เป็นรุ่น อ่าเป็นรุ่น ใช่
มันก็คือตัวเดียวกัน
คือตัวเดียวกันครับ
แต่ระบบการทำงานก็คือรวมกันแต่ก่อนสมัยก่อนที่มีอีตันแบบเพียวๆไหมครับแบบที่ไม่ไม่มีฟูลเลอร์ครับ
ถ้าถ้าไม่มี low high ตัวเขาก็ไม่เรียกว่า fuller เขาเรียกเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่ fuller เป็น synchromesh ธรรมดาไป
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถ้า fuller คือ low กับ high อยู่ในลูกเดียวกัน
low กับ high อยู่ลูกเดียวกันคือครับ
อ่ามันจะมีเกียร์พิเศษด้วย
ครับ
อ่าอยู่ในลูกเดียวกัน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือเกียร์ fuller
ครับแล้ว low high นี่มันมีมีกี่เจ้าครับที่ผลิตขึ้นมา
หลักๆก็มีสองเจ้า
ครับ
อีตันหนึ่งเจ้าแล้วก็แซด
อีตันหนึ่งเจ้า
เอฟ อีกหนึ่งเจ้า
แซด เอฟ นะครับ
อ่าแซดเอฟ
เกียร์เกียร์ แซด เอฟ กับอีตันเนี่ยทำงานต่างกันตรงไหนพี่
หลักการเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าแต่การใช้งานต่างกัน แซด เอฟ จะสลัด
สลัด
สลัดแบ่ง low high
อ่าเหมือนเกียร์ที่เขาเรียกเรียกเกียร์สะบัดเกียร์สะบัดอะไรนั่นนะอ๋อ
อ่าแต่หลักการเหมือนแต่หลักการทำงานเหมือนกันแต่ว่าไม่ให้ทับลิขสิทธิ์กัน
อ๋อ
แต่หลักการหลักการใหญ่และหลักการเดียวกันเป็น low high อยู่ในลูกเดียวกันมีมีหนึ่งพิเศษ
อ๋อ ครับ แต่ใช้ใช้คำว่า fuller ในในนั้นได้ไหมในในใน แซด เอฟ เนี่ย
อ่าเป็น fuller ไงรู้ฮะ
เป็นอ๋อ
low high อยู่ลูกเดียวกันระบบ fuller
ฟูลเลอร์นี่คือระบบ
ระบบ
โอเค อ๋อก็ใช้ข้อชี้แจงไปแล้ว
อ่าประมาณนี้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเอ่อฟูลเลอร์ก็คือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด
เกียร์ธรรมดา โอเค
ไม่มี low high ในลูกเดียวกันเป็นเกียร์เรียงไปเลย
อ่าเกียร์เรียง
อันนั้นไม่ใช่ fuller เป็นเกียร์ธรรมดา
อ่า เกียร์ธรรมดาอืมแล้วก็ได้ Okay.
อ่าถ้าพวกนั้นจะเอา low ไปแยกแยกอีกลูกหนึ่ง
ครับ เนี่ยครับคำตอบง่ายๆนะครับคร่าวๆไม่ต้องเอาลึกซึ้งอะเนาะไม่ต้องเอาถึงขนาดว่าไออ่าซีรีส์นี้ตัวนี้ต้องอะไรเกียร์รอบนี้เท่าไหร่นะเนาะเราเราเอาแค่คร่าวๆนะครับเพื่อมาไขคำตอบนะครับผม
ประมาณนี้
แล้วเป็นไงพี่ทุกวันนี้สบายดี
สบายครับ
<laughs> รถบัส
จอด
รถบัสเป็นไง จอดอย่างเดียว
จอดมีไว้จอดครับตอนนี้
โอ้ยแล้วต้องมาทำไร่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ทำไร่ครับตอนนี้ทำไร่ครับ อะไรหาอะไรทำได้ก็ต้องหาทำไปก่อน
เออเนี่ยดูดูครับพื้นที่ครับ เจ็ดเจ็ดร้อยไร่นะครับเนี่ยอาณาจักรของแกเลยนะครับเนี่ยแกจะทำ
ทำอย่างเดียว
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟตรงนู้นตรงนี้เป็นเขาอะไรพี่นัน ตรงเนี้ย
เขา เตาหม้อ
เขาเขาอะไรนะ
เขาเตาหม้อ
เขาเตาหม้อนะครับอันนี้เป็นอุทยานอะไรเนี่ย
อุทยานเขาเตาหม้อนะ
อุทยานเขาเตาหม้อนะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยไร่จะปลูกทุเรียน ปลูก
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังตอนนี้หลักๆก็ปลูกสำปะหลังไปก่อน
มันสำปะหลังนำไปก่อนแล้ว
อ่า
โดยหลัก
ครับ คิดว่ารถบัสจะกลับมาฟื้นไหมพี่
ให้คำตอบยากเหลือเกิน
<laughs> แล้วแล้วรถเนี่ยจอดนี่อยากได้ไหมคนขับอ่ะ หรือจะจะขับเองไหมจะขับเองหรือจะยังไงต่อไปนี้ ก็จะเอาทั้งทั้งสองอยู่อย่างนี้ไหม
ต้องดูกันต่อไป
ต้องดูต่อไป
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าทิศทางมัน
อ่า
มันจะเป็นยังไงต่อ
อ่ะแล้วมีเผื่อมีคนเขาถามมาเลยจะขายว่าอะไรนะ
ถ้ามีคนซื้อก็น่าจะขาย ถ้าใครชอบใจก็อาจจะขาย
<laughs> ขาย ขายไม่แพงนะ
ขายไม่แพงขายไม่แพง
เออเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปรถพี่อนันต์ลงไปดู อ่า ลงไปให้ดูแปะรูปให้ดูนะครับ ว่ารถพี่อนันต์แบบไหน แต่
มีใครชอบใจก็ขาย ใครอยากได้ก็ขาย
ครับ ครับ แต่ว่าไม่ถ้าไม่งั้นก็จอดไว้นั่นแหละเอาไว้เอาไว้วิ่งเองเนาะ
ก็วิ่งเองมีงานก็วิ่ง
ครับ มีงานก็วิ่ง
Okay.
โอเค ก็ชีวิตเรียบง่ายนะครับเนี่ย
เรียบง่าย
อยู่ของแกอย่างเงี้ยครับ คนแถวนี้รู้จักแกนะ รู้จักแก หลายคนเสี่ยอนันต์ เนี่ยขับวิกเตอร์ <laughs> ขับวิกเตอร์ ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ไฟ วิ่งอยู่แถวเนี้ยนะครับ ผมก็อยู่นี่แหละ ใช้ชีวิตง่ายๆ ไม่ต้องขี่เบนซ์นะครับเนี่ย แต่ว่ามีอาณาจักรเจ็ดร้อยไร่นะเจ็ดร้อยไร่ <laughs> ที่กำลัง จะลงทำมนุษย์อันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่เขาจะทำอะไร แบบเป็นใหญ่ๆต่อไปเขามีโปรเจกต์เยอะนะครับ แล้วแกทำคนเดียวเลยนะครับเนี่ยทำคนเดียวเลย รถไถรถเถยกับปลายของแกบางทีก็จ้างเขามั่งนิดหน่อยนะครับ พอได้มีคนช่วย อยู่ติดถนนหลักเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถนนสายอะไรพี่
มันหมายเลขสามสี่หนึ่งศูนย์
หมายเลขสามสี่หนึ่งศูนย์นะครับ
ท่ายางยางชุม
โอเค มันสามารถออกไปที่ เพชรเกษมได้นะครับ หน่อยเดียวเองนะครับ เอาวันนี้เราก็มารู้คร่าวๆสำหรับเกียร์ อีตัน กับฟูลเลอร์เรามันอันเดียวกันนะครับ <laughs> มันอันเดียวกันก็คือไขคำตอบเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อเป็น ข้อบางทีเห็นในคอมเมนต์อ่ะนะเขาบอกว่าว่า ฟูลเลอร์กับอีตันผมขับเกียร์ฟูลเลอร์ผมขับเกียร์อีตันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ตัวเดียวกันนะครับ ง่ายๆ ความรู้งูปลาไม่เอาหลักสูตรมากมายนะครับ ช่องผมผมปวดหัวครับ เอาแค่พอรู้ครับผมท้าย ท้าย ท้ายมานี่มา <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วท้ายเร็ว โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาบรรยากาศทิ้งท้ายในท้องไร่ท้องนา ไม่ใช่ท้องนา ท้องสวนสอนสุดแกจะทำสวนนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากติดเขาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปรถบัสให้ดูนะครับ ขอให้มีงาน เข้ามาก่อนนะครับ ไหลมาเรื่อยๆอยู่ตอนนี้กระแสก็เริ่มเริ่มแล้วนะ ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดก็น่าจะเห็นรถบัสวิ่งเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศนี้ให้ดูคลิปสั้นๆ ตอบคำถามง่ายๆนะครับผมแล้วก็กันลืมกันด้วยนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ฝากช่องเล็กๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยต่อไปนะครับ เวลาผมจะทำคลิปอะไรให้ดูเรื่อยๆ จะเน้นความสนุกสนานแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ ทุกมิติครับผมอยากทำการเป็นอยู่ของคนขับรถบัส แล้วก็ ตั้งแต่กินข้าวจนเข้านอน เดี๋ยวขอให้มันมีงานวิ่ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปรับรองนะครับ มีคลิปสนุกๆให้ดูแน่นอนนะครับผม ถ้าไงวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ ขอให้รวยรอดปลอดภัยพ้นจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ